ไปกลับบ้าน
กับแบน
<laughs> ยิงมัน
กลับบ้านแบบเร็วที่สุดต้องกลับบ้านแบบนี้
เดียวล่ะตายได้เลย
เออ
เลย
เออ
ดูแล้วดูแล้วไอ้ขีดสีสีขาวมันจะอยู่อันนั้นนะมั้งขีดเดียวแล้วมั้งน่ะ กินแต่อันนั้นนะอาหารอาหารที่บ่เพิ่มบ่เพิ่มอันนั้นน่ะ
เป็นไงล่ะการกลับบ้านที่ดีที่สุดต้องกลับแบบ
อ่ะทำไมถึงกลับไปไวจังกับปอน
หนูน่าจะ เออวิ่งกับพี่ตูน
<laughs> ไม่ดูเรื่องไม่ดูเรื่อง มีอาหารไหมปอน
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีเหมือนกัน
หนูมีช็อกโกแลตอยู่เอาไหม
ไม่เอากินเลย
ของกินหนู เบอร์ พี่มานี่ก่อนครับ
อะไรหรอ
เอาขวานมาคืนครับ
เอาเก็บไว้เลยไม่เอาหรอกไม่เอาคืน
พี่มีแล้วเหรอครับ
มีแล้ว
ต้องโดนกับดัก ต้องวิ่งแล้วก็ให้ตายไปเลย
แร่ทองแดง
แล้วปอนเป็นอะไรอีกอ่ะ
ติดพิษ
<laughs> ติดพิษซอมบี้ ติดพิษซอมบี้ ใช่เหรอ
หนูโดนซอมบี้ตบตั้งห้าครั้งตบหน้าแตก
โอ้โหแล้วไม่กินอาหารน่ะ
หาหมด
เอาก็
อาหารอาหารเต็มคลัง
ช็อกโกแลตไง เออ
และก็หมด
ก็ไปหาเอาเนี่ยแถวเนี้ยเอามากินสิ
ไป ไปกินผลไม้นั่น
เออนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไปหาฟัน
มีเนื้อย่างอยู่เนี่ยเนี่ยกล่องเนี้ย เปิดเอา มีเนื้อย่างอยู่
ไอ้ปากกระโดดหนู
เป็นไรเหรอ
ใคร ใครปากกระโดด
เอ้าสงสัยข้างบนมันยิงผิดไปไปรีบกินอาหารแล้ว
เดี๋ยวยิง
เอาละรีบกินอาหารเพิ่มเลือดแล้วเดี๋ยวตายอีกนะ
แอบ ผีสิงตรง พี่มานี่ก่อนครับ
อะไรหรอ
เอาขวานมาคืนครับ
เอาเก็บไว้เลยไม่เอาหรอกไม่เอาคืน
พี่มีแล้วเหรอครับ หนูมีช็อกโกแลตอยู่เอาไหม